สวัสดีครับผมวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปดูวิธีการแชร์นะครับผม วีดีโอจาก YouTube มา Story Facebook นะครับผมจะมีวิธีการแชร์ยังไงทำยังไงในมือถือนะครับในคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะครับผมให้เพื่อนๆได้ทำกัน แต่ก่อนอื่นนะครับผมก็ฝากเพื่อนๆนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยแล้วกันให้เราเข้าไปที่ Google Chrome ก่อนเลยนะครับผมให้เราเข้าไปที่ Google Chrome นะครับหลังจากนั้นนะครับไปที่3จุดนะครับผมแล้วก็ไปที่เว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อปครับแล้วก็ไปค้นหาพิมพ์คำว่า YouTube นะครับผม พอเราเข้ามาที่หน้า YouTube แล้วนะครับเราก็หาวิดีโอที่เราต้องการที่จะแชร์นะครับผมพอเราได้วิดีโอที่แชร์แล้วนะครับให้เรากดเข้าไปที่วิดีโอนั้นครับผม จากนั้นนะครับ มาถึงหน้านี้นะครับให้เราไปที่ปุ่มแชร์นะครับผมเป็นการแชร์วิดีโอนะครับแล้วก็จะมีตัวเลือกให้เรานะครับเพื่อนๆให้เราไปกดที่ Facebook นะครับ แล้วก็จะขึ้นมาเปิดด้วยเราก็เปิดด้วยโคมเฉพาะครั้งนี้นะครับผมกดเข้าไปครับ หลังจากนั้นนะครับมันก็จะเข้ามา หน้าแชร์ไปยัง Facebook เป็นหน้าอย่างนี้นะครับเพื่อนๆก็จะเห็นตัวเลือกระหว่างฟีดข่าวและสตอรี่ของคุณนะครับให้เราเลือกไปที่สตอรี่ของคุณนะครับผมจากนั้นนะครับเราก็เขียนอะไรสักหน่อยก็ได้นะครับเป็นคำอธิบายเกี่ยวกับวิดีโอนี้นะครับผมหรือไม่เขียนก็ได้นะครับอยู่ที่เพื่อนๆแล้วกัน จากนั้นนะครับผมให้เรากดโพสต์ออกไปเลยนะครับผม แล้วก็โพสต์ของเราก็จะอัปโหลดขึ้นสตอรี่ Facebook ของเรานะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูที่แอป Facebook ของเรานะครับ นี่ครับเพื่อนๆเพลงที่เราเลือกวิดีโอที่เราเลือกก็มาโชว์ที่สตอรี่ Facebook ของเราเรียบร้อยแล้วครับเพื่อนของเรามาเจอลักษณะอย่างนี้เขาก็จะกดเข้าไปที่ลิงก์เห็นไหมครับมันก็จะดูที่เว็บไซต์แล้วเขาก็เข้ามาดูแล้วก็สามารถที่จะเข้ามาฟังเพลงใน YouTube ได้นะครับผมโอเคครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับผมเกี่ยวกับวิธีการแชร์วิดีโอจาก YouTube มา Story Facebook ก็จบแล้วครับผมก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับสนุกสนานในการเล่น Story Facebook เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับโอเคครับสุดท้ายนะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยแล้วกันไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ